คันนี้ลูกค้าดูแลชมรถกันได้ สามสิบเจ็ด นะคะสำหรับคันนี้ มาค่ะ Honda Civic Civic อี แอล ค่ะรถเทคออโต้สิบทีร้อยสิบเก้าจุดเก้าเกียร์โต้พันแปดร้อยซีซี เค เอ มีนะคะออโต้สพลัสก็มีให้ด้วย หากรับได้เปิดราคาได้ในราคา สี่แสนห้าหมื่น บาท
หนึ่งท่านเปลี่ยน
หนึ่งท่านมาแล้วค่ะในสี่แสนห้าหมื่นบาทสองพันระเบียนค่ะสี่ห้าสองหน้าหลังสตอบิดได้ค่ะสี่แสนห้าหมื่นสองพันราคาตอนนี้สต่อยกได้นะคะสี่แสนห้าหมื่นสองพันราคานี้ด้านหลังนะสี่แสนห้าหมื่นสองพันสี่แสนห้าหมื่นสองพันนับหนึ่งสี่พันระเบียนค่ะสี่ห้าสี่ระเบียนหกพันระเบียนค่ะสี่แสนห้าหมื่นหกพันสี่แสนห้าหมื่นหกพันนับหนึ่งแปดพันระเบียนค่ะสี่แสนห้าหมื่นแปดพันสี่แสนห้าหมื่นแปดพันนับหนึ่งสี่แสนห้าหมื่นแปดพันหกศูนย์ราคาซื้อต่อบิดได้ค่ะสี่แสนหกหมื่นบาทราคาตอนนี้สถานะสี่แสนหกหมื่นบาทสี่แสนหกหมื่นบาทนับหนึ่งสองราคาสู้ค่ะสี่แสนหกหมื่นสองพันสี่แสนหกหมื่นสองพันนับหนึ่งสี่แสนหกหมื่นสองพันนับสองสี่แสนหกหมื่นสองพันบาทราคาตอนนี้หน้าลานประมูลที่ตัวรถเลยนะคะซื้อต่อไหมคะซื้อต่อยกได้อีกสักใบไหมสี่พันระเบียนค่ะสี่แสนหกหมื่นสี่พันสี่แสนหกหมื่นสี่พันนับหนึ่งสี่แสนหกหมื่นสี่พันนับสองสี่แสนหกหมื่นสี่พันบาทราคาตอนนี้ที่หน้าลานประมูลซื้อต่อไหมคะซื้อต่อยกได้บิดได้นะสี่แสนหกหมื่นสี่บาทราคาตอนนี้หน้าลานประมูลสดำค่ะ
เปลี่ยนค่ะ เปลี่ยนค่ะ เปลี่ยน นับหนึ่งเปลี่ยน เปลี่ยน นับหนึ่ง นับสอง เปลี่ยน นับหนึ่ง นับสอง
นับ สามไปค่ะ
ตกลงขายที่ราคา สี่แสนหกหมื่นสี่พัน บาทที่ลูกค้าหน้าลานป้ายหมายเลข แปดศูนย์ศูนย์ห้า แปดศูนย์ศูนย์ห้า ค่ะ ลูกค้าประมูลได้ในราคา สี่แสนหกหมื่นสี่พัน บาท ขอบพระคุณลูกค้าหน้าลานค่ะ